รถการ์ตูน นี่ เล่นเรือใบ
เรือใบคาตามารัน
เอ๊
ช้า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 ไปที่บอกเลี้ยงไว้ไปแล้วอ๋อ
ว้า
ลูกแพ้ภูมิ เธอใช่ไหมที่ลักพาตัวลูกฉันไปแต่ว่าฉันไม่รู้นะ
ผมไม่ได้ทำครับ
พี่ภูมิไปไหนครับ
ไปเที่ยวนครศรีธรรมราช
พี่แพรไปไหนคะบอกสิ
ไปเล่นเรือใบค่ะ
ที่
ที่นครแม่พูดต่อเร็ว
ศรีธรรมราชกลัวพลาดกลัวผิด
ที่ทำสีพูดไง
โอ้โห นี่คืออุปกรณ์ของเด็ก12พูดไม่ได้ไหมคะคลิปก่อการร้าย
ใช่ค่ะตม
เราผ่านตม.เรียบร้อยแล้ว
We are boarding now.
And then
สนามบิน And then
อยู่บนรถตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ driver ของเราค่ะ ชื่อมันนะคะ พี่มันเป็นผู้เชี่ยวกรากในย่านนี้ใช่ไหมคะ
เชี่ยวกา
แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรดีคะคุณแม่
เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญใช่ไหมพี่พูดง่ายๆว่าเป็นคนนครเหรอคะ
เป็นคนนครครับ
แล้วพี่จะพาหนูไปไหนคะ
วันนี้
พี่พาไปไหนคะ
เดินทางไป
ไปไหนคะ
อำเภอสิชลครับ
อ๋อไม่ประหลาดเลยนึกว่าแบบโอ๊ยแหมจะดูแบบเราจะไปที่สิชลคาบาน่ารีสอร์ทนะคะเพราะว่าพี่ปาบอกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวที่นู่นก็ได้ สวัสดีค่ะ ตุ๊กชนกวนันท์นะคะ และนี่ก็คือช่อง Took to go ค่ะ วันนี้เรา go มาที่นครศรีธรรมราชนะคะ แล้วตอนนี้เรามาถึงสิชลคาบาน่าบีชรีสอร์ทเรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ วันนี้นะคะ รอบนี้เราจะมีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะคะ เที่ยวสวยๆธรรมชาตินะคะ กีฬาเรื่องกินโอ้เอาให้พุงแตกเลยค่ะ จะมาเริ่มก่อนด้วยการไปตลาดเช้าค่ะ เป็นตลาดปลาที่ปลายทอยไปตลาดกันเถอะไปเร็วไปเร็วไปเร็วลูกลงทะเลไปแล้วอะแพรภูมิเราจะไปตลาดอะเดี๋ยวไปตามแพรภูมิก่อนแพรภูมิไปตลาดลูก รถการ์ตูนนี่โอ้งอ ขึ้นเลยอ๋อขึ้นผิดทางเขามีทางดีๆให้ขึ้นก็อยากแบบโพสท่าถ่ายรูปอะ
จะแบบลึกลับนิดนึงเป็นระบบโบราณนะครับ
นี่ จริงแล้วยังไม่ได้แนะนำเลยนะคะอันนี้คือพี่ปาล์มค่ะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะคะสิชลคาบาน่าบีชรีสอร์ทมาแนะนำกันอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะคะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปด้วยกัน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  หมด เม็ดแล้วเงี้ยมาสวัสดีค่ะมาหนูมาซื้อขนมครก ไล่หลาวขนมครก
หมดแล้ว
ต่อเช้าบอกว่าพรุ่งนี้ หมดค่ะมาไม่ได้นะทำไมเรามาสายอ่ะคนกรุงเทพมาสายเนาะ
มาแล้วไม่ได้กินขนมครกกับขี่พ่วงข้างจะมาไม่ถึงมาเชิญเลยจ้า
พ่วงข้างเอาเลยเหรอ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ไป อ่ะเด็กไปเด็กกูไม่ ไปจ้าไปจ้า ไปจ้า จ้าไปซื้อปลาต้องไปในพวก
ครก
ขนมครก
พ่วงข้างจ้า
ซึ่งเรารู้สึกว่าร้านปลาเนี่ยเดินไป2 ก้าวก็ถึงแต่หมาบอกไม่ได้มันไม่เก๋ต้องนั่งพ่วงข้าง
จ้าจ้า
หมาเป็นคนเก๋ประจำตำบลเลยใช่ไหมจ๊ะ ถึงแล้วจ้า ถึงตลาดแล้วนี่เราก็มาซื้อกางเกงยีน
นะจ๊ะ
ปลา
ไปตรงนู้นเลยนะ
ได้เลยจ้ามาจ๋า นองนองจ๋านองนองกระพงตัวนี้เอาจ้ะเอา ตัวสุดท้ายละ
นี่ตัวจริงตัวจริงพ่อตุ๊กกันตุ๊ก
จะ
รักกันจังเลยมาลูกสาวมาด้วย
ได้มาด้วยค่ะ
ทางกัน
ไล่ลงอีกคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะขี่จักรยานในน้ำกันนะคะมา เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะขอไปปั่นจักรยานในน้ำก่อนค่ะ เอาละค่ะกิจกรรมต่อไปอันนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆกำลังจะเล่น windsurf แต่แน่นอนอันนี้ต้องเรียนกับครูนะคะเอามา ครูพี่ปาล์ม อันนี้คือพี่ปาล์มนะคะเจ้าของรีสอร์ทสิชลคาบาน่ารีสอร์ทแห่งนี้นะคะคือที่นี่เนี่ยมี water sport เยอะมาก ไม่ได้มีอย่างนี้ทุกโรงแรมใช่ไหมคะแล้วแต่ว่าโรงแรมไหนถนัดเล่นอะไร
ใช่ครับ
อ๋อแต่อันนี้เจ้าของบ้านเอ้ยไม่ใช่เจ้าของชอบเล่นนะคะเจ้าของบ้านนะคะไม่ใช่รุ่นลูกนะคะตั้งแต่รุ่นพ่อซึ่งโรงแรมเนี้ยทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อ
ใช่ครับ
แต่ก็ renovate
42 ปีครับ42 ปีแล้ว
เกิดก่อน
เกิดมาก่อนผม
เกิดก่อนน้องปาล์มอีกนะคะนี่ก็คือแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้ว
โรงแรมนี้เกิดพร้อมแม่เลย
แม่42แล้วเหรอต้อง42เหรอ
เกิด21ปีที่สร้างโรงแรม
ใช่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 
เฮ้ยรู้
จับได้
เชือกยืดเชือกเอ็นตัวไปข้างหลัง
โอเค
ช้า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 ไปที่บอกท้ายต้องระวัง จับมือด้านนี้ค่ะจับด้านนี้จับด้านนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะดีค่ะเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ค่ะดีมากยืดแขนไปข้างหน้าหน่อยค่ะอยู่ ให้อยู่กินลมแล้วนั่นเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ไปแล้ว
ว้าว
ตอนเราโตแล้วเราจะต้องเท่แบบคุณพ่อให้ได้นะคะสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีถึงเวลาแล้วเด็กๆเราจะไปทำอะไรกันคะ
เล่นเรือใบ
เล่นเรือใบ
เรือใบคาตามารัน
ที่ทะเลอะไรคะ
หาดหินงามครับที่อำเภอสิชลครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตรงนี้มันเป็นอ่าวไทย
อ่าวไทยครับอ่าวไทยทะเลอ่าวไทยครับ
อ่าวไทยนครศรีอยู่ฝั่งนี้เนาะ
อ้าวเด็กๆช่วยกันเข็นข้ามไป
มีหลักไหมมีหลักไหมออกไปอย่างนี้เลย คือพี่บาบอกว่ามันเหมือนเป็นกีฬาที่ทั้ง balance ควบคุมคิดวิเคราะห์ระหว่างเล่นแล้วก็มองเป้าหมายเสมอแล้วก็เห็นเป้าหมายก่อนคนอื่นเสมอ
ทำธุรกิจให้คิดไว้เสมอว่ามันคล้ายๆการเล่นเรือคล้ายๆการที่เรามีเป้าหมายที่จะไปและให้คิดเสมอว่าคลื่นลมเข้าทางเราหรือเปล่า ถ้าคลื่นลมเข้าข้างเรานั่นหมายความว่าเราจะไปถึงเส้นชัยได้ไวและไม่เหนื่อย ประมาณนั้น
ชอบคำนี้แหละตั้งแต่เมื่อก่อนอ่ะก็เลยบอกเอ้ยเป็นกีฬาที่ต้องดีต่อลูกแน่ๆเลย โอเคค่ะ ไปเล่นเรือใบมาเรียบร้อยนะคะมีการไปกับตัวหมุนไปหมุนมาแล้วก็มีแอบแข่งกันเล็กๆระหว่างลำของเพื่อนๆนะคะเอาละค่ะแรงยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวออกไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวได้ค่อยกลับมาทำบาร์บีคิวกินกันนะคะ ถ้ามาเราไปถ่าย นี่ตอนนี้นั่งอยู่ที่ Blue Surf Cafe นะคะชิคที่สุดในสิชลจุดเช็คอินเหมือนกับว่ามาไม่ถึง Blue Surf Cafe เนี่ยมาไม่ถึงสิชลนะคะโอ้โหสาวๆมาถ่ายรูปคู่รักมาถ่ายรูปเยอะมากน่ารักมากนี่มี coconut root beer ด้วยนะเขาบอกว่าเป็น root beer ที่ปรับตามสมัยนะคะเป็น root beer ที่อร่อยมากของสมัยนี้นะคะแล้วก็นี่มี Free Wave แล้วก็มี Taste of Love ไม่มาไม่กินไม่ได้นะอันนี้พี่โอมตั้งแต่มานี่กินไปกี่ขวดแล้วครับ
ทำไมขึ้นค่อยขึ้น
ใช่เหรอใช่เหรอ
ค่อย
และแน่นอนค่ะมากับ Took To Go ยังไงก็ต้องกินอิ่มอิ่มจุกจุกอร่อยอร่อยและนี่ก็คือเซตบาร์บีคิวของเรานะคะจำได้ใช่ไหมคะที่เมื่อเช้าเราไปช้อปปิ้งที่ตลาดปลายทอนค่ะนี่โอ้โหขึ้นจากเรือมาสดๆไม่ผ่านน้ำแข็งไม่ผ่านน็อกน้ำแข็งไม่ผ่านฟอร์มาลีนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิ้งรอระหว่างที่เรารอเราก็ dance สอนไปแล้วจำได้เปล่าใน EP เก่าไม่ต้องมีเพลง
ใส่เพลงเองอีกแล้ว
เราใส่เพลงในหัว
ลูกมาแล้วจ้า
เอ้ยลูกมาแล้วลูกมาแล้วอุ้ยคุณลูกบอกก่อนไปไหนมา
เล่นเรือใบอีกแล้ว
พี่ดำเธอลักพาตัวลูกฉันไปเหรอ
ครับผม
เธอฉันรู้แหละ มันพักตาเอ้ยเดี๋ยวพูดไม่ชัดมันพักพูดไม่ชัดอีกแล้ว
เอาไป3 2 1
อ๋อ
อะไรครับ
ดำ
อะไรครับ
เธอใช่ไหมที่ลักพาตัวลูกฉันไป
ผมไม่ได้ทำครับ ผมไม่ได้ทำครับ
อย่านึกว่าฉันไม่รู้นะ
ผมไม่ได้ทำครับ
ฉันรู้ ไปไหนกันมานั่นไง
แม่ตลก
ลูกฉันไง ลูกฉัน
แม่พอ
เธออยากมีลูกใช่ไหม เธออยากมีลูกใช่ไหมแล้วเธออยากมีเมียหรือเปล่า
ปล่อยผมไปเถอะครับ ผมยังเด็กอยู่ครับ
มันพูดแบบนี้มันหมายความว่าไงมันคิดว่าฉันจะกินมันเหรอ
แม่ไปคิดสคริปต์มาจากไหนเนี่ย
คิดสดๆเราเป็นนักแสดงเราต้อง create
อุ้ยเก่งตบมือเย
แหม้ ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยคุณผู้ชมตบมือให้หน่อยใน comment นะคะ ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปนี้แล้วก็วันสนุกสนานวันนี้ทั้งวันเต็มอิ่มขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวจะจบด้วยบาร์บีคิวดินเนอร์เดี๋ยวจะกินให้อร่อยแล้วก็จะกินเผื่อด้วยนะคะคลิปหน้าจะไปไหนต้องติดตามกันตลอดนะคะอย่าลืม subscribe ไว้นะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยเวลามาเราจะได้เจอกันแบบเร็วๆนะคะใครมี comment หรือว่าอยากให้ไปทำอะไรยังไงมีความคิดเห็นอะไรอย่างไรส่งกันเข้ามาใน comment นะแล้วมาเจอกันนะคะขอบคุณที่ติดตาม Took to go นะคะ มัวมัวมัว